สบายดีเด้อทุกคน สบายดี Welcome to K9P Channel. มื้อนี้ก็อยู่ Luangprabang นะทุกคน With my boy อยู่ Luangprabang คือเก่าทุกคน I'm in Luangprabang, yeah, yeah. มื้อนี้ก็สิไปกิน Kao piek เนาะทุกคน Kao piek เตาฟืน อยู่แถวน้ำพุเนาะทุกคน ร้านนี้ก็เห็นนักท่องเที่ยวกินหลาย ก็เคยกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บเนาะ พอดียังเจ็บคอเลย ยังอยากซดน้ำซุปฮ้อนๆ เนาะทุกคน ก็เลยสิไปกินทุกคน
เฮาคน Luangprabang เฮาก็บ่เคยกินเลยนะ
ฮะ?
เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อนะ
ลาลีเป็นคน Luangprabang แต่ก็ยังบ่เคยกินเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลองไปกินเบิ่งทุกคน แต่กบกินแล้วมันก็แซ่บ ก็แซ่บ เต็ม 10 for me เนาะ 9. เดี๋ยวไป มื้อนี้ไปเบิ่งว่าคนสิหลายบ่เนาะทุกคน บรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนช่วงใดที่บ่ได้อมยานี่ ถ้าเฮาเว้านี่มันจะแบบอยากไอนะ อยากไอแบบอึบอึบอึบ อันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดสตาร์บัคเนาะ เห็นอองลี่ว่าอันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดสตาร์บัคทุกคน ตัวนี้เนาะ มันจะเป็นปั๊มน้ำมันเก่านะ อันนี้ ข้างๆ เดิ่นธาตุหลวง นี่เนาะทุกคน นี่คือน้ำพุเด้ และร้านเฮาจะไปกินหั้นอยู่ทางหน้าเนาะทุกคน เสียงมันอาจจะดังแน่เนาะ งัวปิ้นตัวนี้ก็พาเอื้อยแอนนี่มากินมื้อนั้น ก็แซ่บ แต่กบอยากซดน้ำซุป บ่ฮู้ว่าคึกคักคือเก่าบ่ ตลาดมืดช่วงนี้ ในร้านนี่เด้ ซ้ายมือนี่เด้ Yes นี่แหละ นี่แหละ ตีสัญญาณไป เออ อันนี้แหละ โอ้โห คนเต็มเลย มีแต่นักท่องเที่ยวนะ คนเต็มเลยเนาะทุกคน
ไปโลบนหนึ่งมาก็บอก
หึ?
ไปโลบนหนึ่งก็บอก
เออ จังใดเขาเจ้าก็ออก เขาก็นั่งถ่าอยู่ คนจะเต็มเนาะทุกคน เบิ่ง คนนั่งกิน แถวนี้มันจะใกล้ตลาดมืดเด้ ตลาดมืดอยู่หั่น บางคนเต็ม เฮาก็ถ้าเข้าไปนั่งเขา โตก็กินติ
ลองกินเบิ่ง
หรือว่าขอนั่งนำเขาเจ้านี่บ่
เอาหยัง Kao piek
ถ้วยน้อยเด้อ ก็รีบไปสั่งแล้วทุกคนเบิ่งคนเต็มเนาะนี่ก็จะมีนั่งอยู่พุ่น
แม่น
เราสั่งตู้ได้อันเมียนถ้วย <laughs> แต่มันก็ยังคงเอกลักษณ์เด้เตาฟืนอยู่หั่นเนาะ
แม่น
แล้วก็คนก็มานั่งกินอยู่นี่
โดนโดนตั้งแต่ข้อยตอนยามน้อย
ตัวก็บ่เคยกิน
บ่เคยมาจักเทื่อ
คน Luangprabang ก็ยังบ่เคยกินทุกคน
แบบแต่ได้มาแล้วคนหลายแล้วเออไปหาอื่นซะ
อืม
คนหลาย
อันนี้เป็นร้านแบบนักท่องเที่ยวเด้มาเที่ยวกินหากันนอนตื่นวั่งหนึ่งเนาะทุกคนบ่สำบายกินยาแล้วก็พักผ่อนเต็มที่เนาะทุกคนเขาเจ้าจะเฮ็ดใหม่ๆเนาะทุกคนเด้อเตาฟืนแล้วก็ตักนี่เนาะทุกคนถ้วยน้อยส่ำประมาณส่ำมือแต่ว่าได้หลายหลายนะมีเลือดมีเกี๊ยวมีหอมก็ซี้นหมูเนาะทุกคนสองหม้อดำมันจะต้มเส้นเนาะทุกคนแล้วก็จะเอามาถอกใส่หม้อนี้แล้วก็จึงมาตักแบ่งปรุงเนาะบัดนี้ใส่ถั่วงอกเผ็ดเจียวน้ำตาลดีวะเอออยู่น้ำตาลเนี่ย
ก็ออริจินก็ออสคูลใส่ตุก
คลาสสิกมากินหม้องท่องเที่ยวนี่ก็คึกคักเนาะ
อืมได้คนละฟีล
ฟี ลตอนนี้คือมาเที่ยวเลยทุกคน บ่ท่าใส่น้ำปลานะ โอเค บ่แม่นไม้จิ้มแจ่วตินี่
พริกไทย
เออพริกไทย ตอนเลือดทุกคน ได้แล้ว จะมีผักอันนี้ใส่ให้คืออยู่วังเวียง ผักอีหยังก่อนอยู่นี่ก็เอิ้นอีหยัง
ผักน้ำ
จะมีผักน้ำใส่ให้ ถ้วยน้อยก็ยังว่าหลายเลยนี่ หลายเลยสำหรับอ้าย
เพราะอย่างน่าจะกินบ่หมด
ถ้วยใหญ่กินบ่หมด อยู่นี่จะบ่มีให้เลือกเนาะแบบหมูกรอบหรือว่าไก่หยังเนาะ มันมีแต่หมูต้มให้อย่างเดียว มันจะสั่ง Kao piek อย่างเดียวทุกคน เมนูที่เห็นก็มีแต่ว่า ถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ก็คือจะบ่มีว่า Kao piek ไก่ Kao piek หมูกรอบ
ตอนเช้าอยู่นี่เขาเฮ็ด Kao piek ข้าว
เปียกข้าวอ่ะ
ตอนเช้าแซ่บคือกัน
ดีแต่เขาก็มานั่งอยู่ใน มีพัดลมอยู่นี่ เย็น
อืม
เกาหลีมาเที่ยวหลายเนาะ เกาหลีหรือว่าจีนวะ
อยู่เห็นค่อยมีพวกนึง มีเห็นจีนมาแลกเปลี่ยนมีเห็นแลกเปลี่ยนโคตรงาม
เกาหลีเด้
ลุงเหียนค่อยหน่อย
ໃສ່ຈຽວ ແມ່ບໍ່ໃສ່ຈຽວ
ກິນອີ່ມແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເບິດ 80 ພັນ. ຮ້ານກະຄົນເຂົ້າມາຕະຫຼອດເດ້ ເຫັນແຕ່ນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົາເຈົ້າຍ່າງກາຍໄປກາຍມາແຖວໆນີ້ເນາະ. ຕະຫຼາດມືດໃກ້ໆນີ້ເດ້. ຕຶກກະຕຶກເກົ່າເດ້ລະ ວິນເທຈດີ.
ໄປທາງໃດເຈົ້າ?
ລົງໄປຂອງບັດນີ້. ວັນນີ້ເຮົາກະກິນອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນ ອີ່ມແລ້ວກະອາກາດຮ້ອນແດ່ເດ້ ກິນເມື່ອກີ້ນີ້ຮ້ອນໆເນາະ. ວັນນີ້ກໍຊິຂີ່ລົດຊົມວິວໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນທຸກຄົນ ແລ້ວກະຊິມີໄປເຮັດເພງເນາະ ເຮັດເພງໃໝ່. ມາ Luangprabang ກໍຄືມາທ່ຽວ ແລ້ວກໍມາວຽກນຳເນາະທຸກຄົນ ມາເຮັດເພງ. ອັນນີ້ຄຶກຄັກເດ້ລະ ຕະຫຼາດມືດຮູ້ສຶກວ່າຄຶກຄັກ. ດຽວເຮັດເພງແລ້ວກ່ອນເນາະ ດຽວຊິມາເລາະຕະຫຼາດມືດທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະທຸກຄົນ. ອາກາດເຢັນດີເນາະທຸກຄົນ ຕອນແລງ. ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ. ຕາເວັນກຳລັງຕົກເນາະທຸກຄົນ ເບິ່ງລ່ອງເຮືອຕອນນີ້ກໍຄັກດີ. ຕອນແລກວ່າຊິມານັ່ງຊອກກິນອີ່ຫຍັງແຖວນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແບບເບິ່ງຕາເວັນຕົກແລ້ວກະນັ່ງເບິ່ງວິວແຄມຂອງໄປເນາະ. ເອົາໄວ້ມື້ໜ້າເນາະທຸກຄົນ ດຽວພາມາ. ຕອນນີ້ຟ້າວຄານັດເນາະ ໃຫ້ໄປນັດເຮັດເພງເດ້. ທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຖືວ່າມາກິນ Kao piek ເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າຜູ້ໃດມາທ່ຽວ Luangprabang ກໍລອງໄປກິນເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ no sponsor ແຕ່ກໍຢາກແນະນຳໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ ບາຍບາຍເດີທຸກຄົນ ດຽວໄປເຮັດເພງກ່ອນນະທຸກຄົນ. ແລ້ວເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. ຖ້າມັກຄລິບນີ້ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ທີ່ສຳຄັນຫ້າມສະກິບໂຄສະນາທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.